ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
ดีเนาะ โอเค สตาร์ทมือโอเคแล้วนะครับผม ประกอบแล้วเด้อครับเด้อครับช่างเวตะเคมองจัดให้ครับ ทีมงานดับฝันครับ ใครเคยฝันไว้นี่ จะมาอยู่ในทีมงานนี่หายเลยครับ <laughs> เอาพอละ อ่ะนี่เด้อครับผมจะยกขึ้นประกอบต่อให้จ้า สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับ วันนี้ก็ ที่ว่ามานำเสนอเมื่อวานเนาะเมื่อวานมันไม่ได้เอาลงรถครับผมวันนี้ไปลองลงรถมาแล้ว ขับขี่ดูแล้ว ก็ได้อยู่จ้ะ สภาพรถก็ รถมันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เด้อจ้ะไม่ขี้เหร่จ้ะ ใส่พ่วงก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ใส่แล้วมันโทรมจ้ะ คาดไม่หอนเครื่องก็ ควันนิดๆไม่ตอนนี้ไม่ควันเลยครับไม่แน่ใจเลยจะมีน้ำมันเครื่องหรือเปล่า นะจ้า เอกสารครบเด้อจ้ะรถมือหนึ่งมือเดียว เล่มสำเนาบัตรเขาอยู่นี่แหละจ้ะ ก็เพื่อพี่น้องหาอยู่ใช้งานไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วงเด้อ พอได้อยู่ดอกจ้ะก็ ถ้าว่าถึงสภาพ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับผมไม่ได้โทรมแบบ รถพ่วงที่ใช้งานหนักจ้ะมันเป็นรถพ่วงอยู่แต่ว่าบางคันมันไม่ได้ใช้งานหนักมาก คันนี้ผมลองเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วสตาร์ทดูแล้วก็ไม่ควันนะครับไม่ควันท่วมแต่ว่าเห็นมันมีรอยควันมาอยู่แต่ว่าคงควันจางๆอ่ะจ้ะ ถามว่าดีที่สุดมันก็ตีเผื่อทำก็ได้จ้ะแต่ว่าถ้าว่าพอขี่ได้มันก็พอขี่ได้อยู่ ประมาณนี้เด้อ ชุดสีเป็นชุดสีเดิมรอยเปลี่ยนสติกเกอร์มา ไฟเดิมจ้ะ ผมฉีดน้ำตอนหน่อยนึงเด้อจ้ะฉีดน้ำหน่อยนึง รถ ลูกชายเขาเคยใส่ล้อใส่อะไรแต่งๆหน่อยนึง มีอะไรตบไหลแต่งหน่อยหนึ่งก็ว่ากันไปแล้วก็แกก็เอาใส่พ่วงได้พักใหญ่ๆแต่ว่าไม่ได้ใช้งานนักเด้อครับ ร่องรอยการจอดตากแดดตากไอก็มีบ้าง10 กว่าปีแล้วเนาะครับผม ประมาณนี้ แต่ว่าไม่เคยทำไมเครื่องสักอย่างเลยนะครับ ไม่เคยทำเครื่องเลย ประมาณนี้เผื่อหาอยู่ ไอ้ที่ว่าดินที่ว่ามันกระเด็นใส่เยอะๆเขาตัดบางคนมันนี่มันก็เลยกระเด็นใส่หน่อยผมฉีดออกให้พอสมควรละเด้อ เผื่อหาอยู่ครับผมไม่ขี้เหร่นะครับผม เราก็เชื่อมพ่วงมา เชื่อมเป็นเล็กเดียวกันเลย เชื่อมคอนี่ แกก็ถอดขายนี่ครับแต่ของเดียวกันก็125แค่นั้นครับผม พี่ว่า เขาโอนมาจำเมื่อวานนี่แหละจ้ะ โอนมาเช้าจ้ะเอามาเมื่อวานตอนค่ำ โอเคเด้อครับผมประมาณนี้ภายในก็ รถเดิมครับผม เผื่อหาอยู่ ว่าเคยใส่พ่วงแต่ว่าไม่ได้นักมาก ดังโซลาวลิ้น แล้วก็เครื่องก็นิ่มดีอยู่จ้ะ ไม่ซื้อว่าคีรีไม่ได้ว่าเห่าหอนมากมายนะจ๊ะ ท่อเป็นท่อเทียมจ้ะ ท่อเทียมใหม่ OOH ไปครับขี่พอได้อยู่เด้อเผื่อสนใจครับผมคันนี้ซื้อมา 6,000 ที่ว่าแล้วจ้ะขอด้วย 8,000 เลยจ้ะ ถ้าเห็นว่าพอไปได้หรือพอใช้งานได้ก็ มาดูเอาครับผมเล่มเอกสารชุดโอนมีเด้อจ้ะ ขาดเกินจ้าต้องจดใหม่จ้ะ แต่ว่าถ้าเอาไปเป็นแค่เล่มติดตัวไว้ใช้งานไม่ขี้เหร่ก็พอได้ครับผมเวฟครับเวฟ โอเคประมาณนี้เด้อ ซื้อหาซื้อใส่พ่วง แล้วก็คันเมื่อวานก็จ้ะ 13.5 เผื่อใครยังไม่ได้ดูจ้ะ อันนี้ก็จะเรารีวิวไวๆสักหน่อยเด้อ ครับผม 13.5 รถเดิมครับผมมันมา 12.5 ผมขอ 1,000 ครับ 13.5 ถ้าสนใจรายละเอียดก็ถามได้ครับผม พ่วงก็จ้ะมีอยู่หลังบ้านหลายตัวอยู่แต่ว่าเอามาโชว์แค่ตัวนี้ตัวเดียวจ้ะ ราคาหน้าบ้าน 3,500 เลยครับผมถ้าพี่น้อง FC ก็ บอกว่าเป็นพี่น้อง FC ผมขอด้วย 3,000 จ้ะ พิเศษกันไปจ้ะ เรนโบว์ก็เก็บงานให้แล้วเด้อครับผมเก็บงานเครื่องให้แล้วที่ว่าเยื่อมว่าซึม ล่างๆปั๊บๆตั้งๆให้แล้วฉีดน้ำให้หน่อยหนึ่งประมาณนี้เดี๋ยวติดตั้งพ่วงให้ครับผม แล้วก็125แกให้มาถอดพ่วงด้วยเด้อครับแล้วก็จะเอา รถพ่วงนี่แกไม่ได้ขายแกขายเฉพาะมอไซค์ครับผมแกเอาพ่วงแกเอามอไซค์อีกคันหนึ่งใส่ คันนี้ขับมาได้เด้อจ้ะ ท่อขอคืนเด้อครับผมอย่าเอาท่อเดิมแต่ว่าคอมันแตกใส่ให้ อันนี้มันเป็นท่อของลูกชายแก สตาร์ทมือเด้อจ้ะตัวนี้สตาร์ทมือหัวฉีดตัวแรก หายากอยู่ตัวนี้ แบตไม่มี อาจจะใส่แบตอาจจะใช้ได้จ้ะ พิมพ์นิยมจ้ะ 125i ตัวแรกโฉมแรก โอเค แล้วก็คันนี้เหลือนิดหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวผมส่งให้ครับผม ส่งอุดรให้เหลือกันฉีกล่าง ต่ำให้อีกหน่อยนึงจ้ะ ไฟติดตั้งให้แล้วพ่วงติดตั้งให้แล้วเสริมโชคให้แล้ว ครับผมพร้อมครับพร้อมขี่อยู่จ้ะ โอเคเด้อครับผมแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้องครับผม ช่างก็ <laughs> หลายคัน ลูกน้องก็ไม่อยู่จ้ะ คันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะรถลูกค้าหน้าบ้าน รถพวกกัน ทำเฟรมทำหนุนที่ทำนี่ทำคอท่อ อ่ะ หากล่อง CDI ใส่ แล้วก็คันนี้เวฟ100ที่ว่าจะส่งนครนายกเด้อครับผม ทำแต่โซลาวลิ้นให้ครับผมโซลาวลิ้นทำให้แล้ว จ้ะ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว เสริมให้เด้อจากก่อนส่งแล้วก็โซนิก ลูกค้า บ้านไผ่เมืองพลเด้อครับผม มันยัง อันนี้ก็เสร็จแล้วแต่เหลือรายละเอียดเล็กน้อยๆเด้อจ้ะ รถโดยรวมก็ประมาณนี้ รถแต่งสวยอยู่ครับผมโชคข้างนงข้างในของเลดเด้อจ้ะ อันนี้ผ่าเครื่องให้เลยเด้อครับผม ผ่าเครื่องเปลี่ยนแข้ง ควานใหม่เสริมให้เด้อครับผม ทำสตาร์ทมือให้ใช้ได้แต่ว่าตอนนี้เหลือเก็บงานอีกเล็กๆน้อยๆ ก็พอได้อยู่เกียร์โยงปีเนียม จ้ะขาชุบเลยไอ้เล็กๆน้อยๆพักเท้าสิ่งๆหน่อย ดุมเป็นดำหลังกับเบรกอยู่เด้อจ้ะ ข้อเบิกใหม่ก็จนสนิมขึ้นเลยครับ <laughs> ครับผมโอเคเดี๋ยวส่งให้ครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนเด้อ หรือประกอบผ่าเครื่องให้ใหม่ สตาร์ทมือ ฉีดน้ำใส่หน่อยอากาศมันเย็นจ้ะ อาการควันขาวอะไรหายหมดแล้วเด้อครับผม เปลี่ยนควันไส้25ลูกแหวนของไฮสปีดครับผม อากาศเย็น จ้ะ โชคหน่อยนึงเด้ ประมาณนี้เด้อครับผมเดี๋ยวเหลือเก็บงานให้อีกเล็กๆน้อยๆจ้ะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งเด้อจ้ะ ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการครับผม อ่ะแถมนิดนึงครับเผื่อถูกใจใครเบิ่งครับผมซีวิกตาโต จ้ะ คันนี้ปั่นหมดไป60,000 กว่าจ้ะ <laughs> ก็เอารีวิวเร็วๆหน่อยเลยเด้อว่าขอขายแค่39,000ครับผม อยากหาทุนมาซื้อรถให้พี่น้องไปต่อนี่แหละจ้ะ ผมรายละเอียดผมลงไว้เยอะอยู่ถ้าอยากรู้ก็ดูในคลิปก่อนก็ได้เด้อครับผมลงไว้อยู่ครับผมลงขาย39,000อ่ะจ้ะ เผื่อใครยังไม่ได้ดูเผื่อสนใจจ้ะปี2000เครื่อง B20 แรงๆเลยครับแรงๆ ภายในก็สวยอยู่เด้อครับภายนอกก็พอดูได้จ้ะ เผื่อถูกใจใครบ้างครับผม ออโต้พาวเวอร์ไฟฟ้ารถปี2000ภายในก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่จ้ะนั่นแหละครับรายละเอียดเยอะอยู่จ้ะ ผมลงไว้ให้คลิปก่อนหน้านี้อยู่ เกียร์ออโต้เด้อ เครื่อง B20 แจ้งลงเล่มแล้วเด้อครับผม โอเคครับ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย อ่ะประมาณนี้ครับผม เผื่อใครหาอยู่รถมันเป็นรถวัยรุ่นครับทรงวัยรุ่นเลยจ้ะ ขับขี่ดีมากตึงเปรี้ย แน่นเปรี้ย เปรี้ยวเลยครับวิ่งอย่างดีเลยครับผม ว่าไงสาว
เติมลมให้เด้ง
สาวๆหมดลมนี่
ตั้งโตให้ได้
ช่
นานแล้ว
างออดี อันนี้ก็ เอาไปปีกว่าแล้วครับผมไปทำมาหากินจ้ะ รถกระล่านนี่แหละจ้ะ รถคุ้มค่าครับคุ้มค่า
ครบเครื่องคุ้มค่า
ขายทุกอย่างครับ มีสากกระเบือก็มีนะครับมันจะหยันเรือรบไว้ข้างบนนี่จ้ะ ข้าวโพด ขายน้ำอัดลมขายขนมขายนู่นนี่นั่นจ้ะ แซ่บครับแม่ค้าบอกแซ่บที่สุดในร้านคือแม่ค้าเด้อครับมาเด้อแสงว่า <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับผม พ่วงกับพ่วงทั้งร้านแหละเด้อครับตัวที่ว่าตัวละ 4,500 4,800 นะจ๊ะ เสริมให้ แต่ว่านี่มีต่อหนาด้วยนี่ เห็นไหมครับผม ต่อหนาบางถังน้ำแข็งถึงเป็นท่วงตัวถูกมันก็ใส่ได้เยอะเหมือนกันแล้วครับผม ต่อหน้าต่อหลังนี่ครับต่อยื่นซ้ายยื่นขวา ใช้งานได้เต็มระบบเลยจ้ะ เด้อนี่เผื่อสนใจครับ ดัดแปลงทำหนุนทำนี่ เอาเลยลูกตั้งโซ่เลยลูกเอาดิไม่เป็นไรลูกนี่ใครไม่เอาถ่านมาเอาถ่านได้เด้อครับนี่ถ่านอยู่หลังรถไหล <laughs> เหลืออย่างหนึ่งเนาะเหลือโอนเนาะนี่เนาะยังไม่ได้โอนได้นี่ต้องโอนได้นี่ นี่ไงครับ จะเสริมข้างหลังจะเสริมล้อจะเสริมโชคต้นหนึ่งจะแข็งแรงจะบรรทุกนักได้สบายจ้ะ ข้างหน้าก็จะเจาะนี่จ้ะที่ทำให้ดูเคยทำให้ดูแล้วจ้ะ กันฉีกนี่ กันฉีกให้หมดจ้ะ มันจะจบไงจ้ะรับน้ำหนักถึงว่าเป็นพ่วงตัวเบาแต่ว่ามันก็รับน้ำหนักได้ดีมาก เห็นไหมจ๊ะ สวยครับคันนี้ออกไปมือหนึ่งนี่บู๊ว่าไม่กิ๊กเลยครับแต่ว่านี่ไปจอดแดดเลียมากเกินไปเด้อครับ สีแดงจะเป็นสีส้มหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องจอดสวยสู้แดดสู้ฝนจ้ะ นี่ข้างหน้ามันจะข้างหน้ากระโชกอีกต้นหนึ่งนี่จ้ะ นี่ แล้วข้างหลังอีกสองต้นนู้น ประมาณนี้จ้ะ ขับขี่ก็โอเคจ้ะ พอฟัดกระพ่วงตัวละหมื่นได้อยู่ไม่ใช่ว่าดีก็เขาได้ครับมันก็ไปได้มันเบาดีจ้ะ นี่หลังคาก็หลังคาจากทางร้านนี่ ไม่ค่อยได้ทำด้วยครับหลังคาแต่ก็พอทำให้ได้อยู่ หลังคาตัวนี้พอรวมติดตั้งอยู่ 3,500 4,000 แล้วล่ะครับใส่ผ้าบงผ้าใบ เสริมใยเหล็ก <laughs> สวยอยู่ครับสวยอยู่เผื่อสนใจเด้อสั่งได้ครับผม สั่งวันนี้ รับของเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> นี่ครับสวยครับสวยสวยพอดูได้นะพอดูได้แต่ไม่ได้ นู่นนี่นั่นนะผ้าใบก็ ผ้าใบหลังคาก็แน่นหนาครับ รอยเชื่อมรอยอะไรก็พอได้อยู่เด้อครับช่าง ก็พอได้อยู่ที่ว่าเขามาติดตั้งให้นะแต่เขาเป็นช่างเชื่อมอยู่ งานส่งงานเชื่อมเขาก็จะพอได้เขาไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นเด้อครับไม่ได้อวยเขามากเด้อครับ ผมไม่ได้ทำหรอกครับเขาทำให้ <laughs> มาทำกับร้านนี่แหละ โอเคครับผมเผื่อสนใจครับผม ทักทายได้ครับทักทายได้โอ้โอ้โอ้ งวยงวยงวย เอาไว้ไปทำมาหากินได้ครับ ใส่ถังน้ำแข็งใส่หลังคา ติดเครื่องเสียงชุดใหญ่สักหน่อยก็แหลมเลยครับ แผงโซลาร์เซลล์สักนิด ประมาณนี้เด้อครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับผม